สวัสดีจ้าพบกับช่องเต็งตองชาแนลเด้อจ้าเด้อมากินส้มตำผักสดๆมากันเลยจ้า ส้มตำไม่ได้ใส่บะเขือเทศเด้อจ้าใส่แต่บักกอก
ก็
ผักสดๆไม่ได้ซื้อจ้า นี่จ้าเจ้าของผักนั่งอยู่นี่จ้าอ้าปั๊บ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 แต่ละทกทกทก
ร่วมมา
มือไปซูนมือไปซูนแต่ขอโทษหลายๆ ถ่ายไหม
บ่ไม่รถข่อย วันใหม่อ่ะ ก็ไม่ใช่ใหม่นาฬิกานะ
กินกิน
จับกล้องมันนี่บ่ล่ะ
เต่าเนี่ย
เนี่ยมุมกล้องโอเคมันนี่เริ่ม ตรวจจานน้ำกันได้พี่น้อง ส้มตำบ่ได้ใส่บะเขือเทศนะ
มันก็ไม่จืดๆนะ นี่จืดๆตับหมู
เอาปันเจ้าติดตั้ง
เดี๋ยวหามุมก่อน มันแบบ มันเหมือนกันเนาะ แต่ละ
จะถ่ายวิดีโอบ่
เจ็ด จ้ะ
ถ่ายวิดีโอ
ให้วิดีโอก่อนก็ได้ ได้บ่ สีเสียง
ค่ะเขานั่งเต็มเลยตอนนี้เจอเขาเต็มเลยตอนนี้
เอามาทางนี้ค่ะ เออทางนี้ทางนี้ได้การโอเคเออแจ่มแจ่มพอดีหนาว
เจ้าสิถ่ายวิดีโอลงอย่างนี้
ลงยูทูบ อ่ะกดไป กดดำๆมันบดเทียง มันสิล่มให้ได้เด้อแยกไปแยกอันนั้นไปออกไปเล็กน้อยเออ หาหยัง กินรสส่งกินเลยกินเลย
ต่ำมันต่
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง มึงวางความปั๊มไปก่อน นี่ละอีนี้ยูทูบเบอร์เจ้า
วิธีบ้านบ้าน
บ้านดี
บ้านที่บ้านดี
พูดไปหาเจ้าของเขาเลย
ยังมายังมายังมาหานั่นได้สิ หันมาจ้ะหันมา
ตั้งอีกกล้องก็จะตั้งอีกกล้องกัน
เออแจม
จะไปเห็นเจ้าของบายบาย
ไป หากด ยังไม่ได้ เอายังเอายังบอกมาไปหาให้
ร่มบอก
มันกระเด็น เดี๋ยวนะ มันสั่นกล่องมันอีกเนาะ
แล้ววันนี้มันลม
มันอีกอันนี้เราจะเอากดจะหันละเจ้านะ เอาอยากกดก็กด
มาจากพี่น้อง
นั่นมาจากพี่น้องเขาว่าแล้วไปถ่ายคือบื้นก่อนที่ซื้อลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งบ่
เดี๋ยวอะ มาจ้ามาจ้ากินส้มตำน้ำกันเด้อค่ะ
สวัสดีจ้าพบกับช่องวิถีบ้านบายเกสรนะคะ แล้วก็ช่องเต็งตองชาแนลด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องไม่ได้จ้าเด้
ฝากช่องวิธีบ้านๆบายเกสรเนี่ยเด้อจ้า
อ ช่องน้อยๆจ้าเต็งตองชาแนลจ้า นี่เจอปล่อยจวดจะบ่เจ้า
มาบัดนี้
กินส้มตำค่ะ
เรื่อง
มันก็มีสีแดง
อันนี้บ่เป็นลูกศิษย์เด้อจ้า
หมูกรอบ
บักกอก ตำส้มตำถาดเดียวบักกอก3หน่วย บักนาวอีกเกือบหน่วยหนึ่งพี่น้อง บักนาวอีกเกือบหน่วยหนึ่ง นี่ เจ้าว่าได้สมหรือว่าสิหวานบ่นี่
อันนั้นเป็น
บักกอก3หน่วยเนี่ย
ไข่เค็มกินกับ
ก็ไปโหลด เนี่ย
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันจ้าแซ่บแซ่บค่ะ
บักกอก3 หน่วย
เพื่อนๆเอ้ย
มาซอยมาซอยบ้านนี้
FC
กินบ่เมียง
ผักกรอบ
ถึงคิดถ้าตอนนี้เขากำลังจินตนาการว่าเขากินเมี่ยงปลาได้จ้ะ อันนี้ ถ้าใส่นี่เอียงยำได้บ่ <laughs> ยำบ่ได้เอาออกจ้ะ นี่จ้ะเอาจินตนาการว่าเป็นเมี่ยงปลา
ของ เก็บบ่ เป็นยังล่ะ โอ้เราเอาน้ำมาก่อนให้เรา
พริกแห้งแล้วบ่จะให้เป่าหลาย
สมด้วยเพชร
น้ำหาบักทองนี่ยางมัน ไปเห็นเขาบ้านอยู่
มาเด้อจ้าเด้อ
ผักมันเหี่ยวแดด
มากินน้ำกันจ้า ผัก ให้โดกรอบๆจ้า
เดี๋ยวมันถืออยู่เลยนะต้นไผ่ก่อน
ผักสลัดให้โดจ้าเนี่ย
กาดหอม
สลัดให้ดู
กรอบๆค่ะ
สลัดไฮโด ภาษาเนาะไฮโด กรอบดีเด้
ตากแดดเหี่ยวแดด ตามหลักมันลั่นอยู่ที่ไหนยายเนาะ เหี่ยวแดด หนูเอาไปตั้งน้ำไว้ จีไปสายบักหุงแต่คิดเห็นบักหุงจะตุ๊กเนาะ
จากนั้นมันก็สินุ่มๆต้นน้อย พอแรงมามันก็ตั้งกระเพาะแก่ๆอยู่บ่
แล้วก็ใส่น้ำมาด้วยมันเป็นน้ำที่มีมากัดรากมันเน่า
อืม
เอาอะไรดอกเอาแค่นี้ แค่นี้ก่อนนะคะ FC
แซ่บแซ่บ
กินจวดๆ กันจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ